สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่อารีจะพามาตัดเย็บปลายกระโปรงนะคะ ปลายกระโปรงหรือชายกระโปรงนั่นเองนะคะ กระโปรงตัวนี้มันเป็นทรงย้วยๆนะคะ ไม่ใช่ทรง A และไม่ใช่ทรงสอบนะคะ ของเขานะคะจะเป็นทรงย้วยๆลักษณะกระโปรงทรงแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะย้วยน้อยหรือย้วยมากจนเป็นวงกลมเลย การเย็บปลายกระโปรงค่อนข้างจะยาก ทำไมถึงว่ายาก เพราะว่าปลายของเขาจะโค้งนะคะ จะโค้งสำหรับมือใหม่แล้วการเย็บมันยากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อารีจะพามาเย็บกันทั้ง3แบบที่1นั้นก็คือแบบการใช้ตีนผีม้วนริม แบบที่2การรีดแล้วการพับรีดแล้วก็เย็บเนาะ แบบที่3ก็คือการโพ้งแล้วนำไปเย็บ ทั้ง3แบบนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะ แบบที่1เราจะปรับฝีเข็มอยู่ที่ประมาณ3 ครึ่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ ความห่างของฝีเข็ม เข็มที่พี่อารีใช้ พี่อารีใช้เข็มเบอร์ 14 หรือ 13 ก็ได้นะคะ แต่ว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าชีฟอง บางครั้งของพี่อารีเวลาใช้เข็มที่เล็กกว่านี้ได้มันชอบกระโดด แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าของเรามันเกิดรูนะคะ รูที่มันใหญ่หรือทำให้ผ้ามันเสีย พี่อารีจะใช้ เข็มที่เป็นเข็มใหม่เลยสำหรับการม้วนริมนะคะ ขั้นตอนการเย็บม้วนริมด้วยตีนผีม้วนริมให้เราจับช่วงริม อันนี้เป็นริมปลายกระโปรงนะคะ แทรกเข้าไปมันจะมีช่องให้เราแทรกนะคะ แทรกเข้าไปเสร็จแล้วมือด้านขวาของเราจะจับให้ผ้ามันอยู่ในแนวตั้งๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราต้องช่วยพยุงผ้า เรา มือฝั่งนี้จะช่วยดึงนะคะ ดึงผ้ามาแบบนี้เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าดึงเยอะนะ แค่ป้องกันไม่ให้ผ้าส่วนที่อยู่ด้านนี้มันแทรกเข้าไปด้านใน พอเราเย็บแล้วนะคะ ช่วงริมมันก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ พอมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ เหลือประมาณนิดนึง เหลือประมาณนิดนึงให้เราปักเข็มลงนะคะ เสร็จแล้วก็ขยับตัวนี้ออก นะคะ แล้วก็จัดระเบียบนะคะ จัดระเบียบนิดนึง เราก็เย็บทับไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเย็บย้ำ แบบที่2ให้เราพับนะคะ พับรีดให้เรียบร้อย แล้วก็กลัดเข็มหมุดแบบนี้ แล้วเราก็มาไล่เย็บ ซึ่งความหนาของเขาจะอยู่ที่แบบไม่ควรเกินครึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเกินนี้แล้วเวลาเย็บมันจะลำบากมาก เพราะว่าช่วงริมนะคะ ช่วงริมตรงนี้มันจะมีผ้าเหลือค่อนข้างจะเยอะนะคะ มันต้องใช้ เทคนิคในการเย็บด้วยนะคะ ต้องค่อยๆเย็บ พี่อารีไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มเย็บย้ำนิดนึง แล้วก็ ถ้าไม่รีดเย็บได้ไหม เย็บยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นปลายที่มันโค้งๆ แต่ถ้าเรารีดแล้วมันจะเย็บง่าย ตรงไหนที่ผ้ามันเหลือเยอะนะคะ แล้วถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติ ตรงนี้มันจะไปกองกัน กลายเป็นผ้ามันบิดนะคะ ช่วงริมมันจะบิด เพราะฉะนั้นพี่อารีจะยกตีนผีช่วยนะคะ ยกตีนผีช่วยบ้าง ช่วงริมโค้งๆนะคะ ถ้าเราทำริมใหญ่มันจะเย็บยากนะคะ แม้กระทั่งครึ่งนิ้วนะคะ ก็ถือว่าเย็บยากเหมือนกัน ในการพับเย็บแบบนี้นะ ถึงจุดเริ่มต้นเราก็ย้ำ การเย็บ ในกรณีนี้ก็ยังยากอยู่นะคะสำหรับมือใหม่เอง แบบที่3นะคะ เป็นการโพ้งริมแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะโพ้งเก็บรายละเอียดช่วงปลายกระโปรงให้มันเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็นำไปพับนะคะ พับรีดสำหรับมือใหม่เนาะ พับรีดเสร็จแล้วเราก็นำมาเย็บ ตัวนี้นะคะ ช่วงปลายประมาณครึ่งนิ้วก็น่าจะพอนะคะ ครึ่งนิ้วพี่ลีว่ากำลังจะสวยนะคะ ถ้ากว้างกว่านี้ก็จะเย็บยาก เพราะว่าความโค้งของปลายกระโปรงมันทำให้เราเย็บยากอยู่แล้วเนาะ พี่ลีจะพับเย็บอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราจับไม่ค่อยดีมันก็จะเป็นเกลียวนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกลียวอยู่นะ มันเป็นแบบผ้ามันบิดนะคะ บิดแต่ว่าก็ไม่เยอะรีดก็หาย แต่ถ้ากรณีที่มันเป็นเกลียวหรือผ้ามันบิดเยอะกว่านี้นะคะ ต้องเลาะแล้วทำใหม่ ทีนี้เรามาดูทั้ง3แบบเลยที่พี่อารีพาเย็บ อันนี้คือแบบที่1นะคะ เราใช้ตีนผีม้วนริมในการเย็บนะคะ งานออกมาก็จะสวย ริมก็จะเสมอกันนะคะ คือแบบริมไม่ใหญ่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้ว่าเราต้องการใช้ตีนผีที่ม้วนริมเล็กหรือว่าริมใหญ่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ผลออกมาคือแบบใช้ได้เรียบร้อยนะคะ แต่เย็บยากนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่จะต้องฝึกนะคะ ใช้การฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆ ต่อมาในแบบที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นการพับนะคะ พับเสร็จแล้วก็รีดนะคะ แล้วเราค่อยไปเย็บ อันนี้ก็ถือว่าเย็บยากนิดหนึ่งสำหรับมือใหม่ก็ยากนะ เพราะว่าช่วงนะคะ ช่วงนี้ไอ้ที่เราพับขึ้นมานะคะ พื้นที่มันจะใหญ่กว่าแผ่นนี้นะคะ ใหญ่กว่าก็คือเวลาเย็บไปมันจะมีผ้าที่มันเหลือ มันจะยากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ในการฝึกฝนเช่นเดียวกันนะคะ ต้องฝึกฝนในการเย็บนะคะ ต่อมาในแบบที่ 3 อันนี้จะง่ายสุดนะคะ ก็คือแบบที่เราโพ้งแล้วรีดแล้วพับเย็บนะคะ ด้านในของมันอาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่มันเย็บง่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ฝึกเย็บนะคะ ทีนี้ถ้าแบบครึ่งนิ้วมันยังเย็บยาก เราก็อาจจะทำให้ขอบเล็กกว่าครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ เพื่อการเย็บง่ายสำหรับมือใหม่นะ ก็ลองไปฝึกดูแล้วกันทั้ง 3 แบบเลยนะคะ ทั้ง 3 แบบมันดีคนละอย่าง อันนี้เย็บง่าย อันนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ อันนี้ก็คือง่ายแต่ก็ต้องฝึกฝนนิดนึงนะคะ อันนี้ตีนผีม้วนริม เย็บง่ายแต่มันต้องฝึกตอนแรกๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์บ้างนะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม บ๊ายบายจ้า